ถ้าวันนี้คุณถังแตก ฟังคลิปนี้ให้จบ ที่วันนี้คุณถังแตกอยู่ เป็นเพราะงานเราเงินเดือนน้อยจริงหรอ เป็นเพราะสภาพเศรษฐกิจมันย่ำแย่จริงหรอ น้ำมันมันขึ้น ข้าวของเครื่องใช้ก็ราคาแพงขึ้น อัตราเงินเฟ้อก็สูงขึ้น และทำให้เราถังแตกจริงหรอ ถ้าคุณจะคิดแบบนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดครับ เพราะความคิดไม่สามารถบอกว่าถูกหรือผิดได้ เพราะถ้าคุณยังมีความคิดแบบคนถังแตกอยู่ คุณจะไม่สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งด้านการเงิน ด้านการงาน หรือด้านที่คุณต้องการได้เลย เพราะคนที่เขาประสบความสำเร็จในระดับโลก ในประเทศ หรือพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่เพิ่งจะประสบความสำเร็จจับเงินแสนจับเงินล้านได้ คนพวกนี้เขาไม่ได้โทษปัจจัยภายนอก แต่สิ่งหนึ่งที่เขาทำเหมือนกันนั่นก็คือ เขาเฝ้าจับเฝ้าระวังความคิดของตัวเอง คุณรู้หรือเปล่าความคิดของเราเป็นพลังที่ทรงอานุภาพอย่างมาก ไม่ว่าวันนี้คุณจะทำงานอะไร คุณจะอาชีพอะไร หรือในอนาคตคุณตั้งเป้าหมายว่าคุณอยากเป็นใคร ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่สามารถทำได้ นั่นก็คือทำไม่ได้ครับ และถ้าวันนี้คุณคิดว่าคุณสามารถทำได้ คุณก็จะทำได้ครับ ทำไมแอนโทนี โรบิน จากภารโรง จากครอบครัวที่ยากจน เขาเป็นเศรษฐีระดับโลก และทำไมคนที่อยากเรียน เอ็น แอล พี ต้องไปเรียนกับเขาคนเดียว คุณเคยได้ยินหนังสือเล่มนี้ไหม คิดแล้วรวย นั่นแหละครับ คุณจะเป็นส่วนหนึ่งของความคิดของตัวคุณเอง ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เมื่อก่อนผมไม่ได้เฝ้าระวังความคิดของตัวเองมากนัก ชอบคิดในเรื่องที่มันไร้สาระ เรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้ เรื่องที่มันยังไม่ถึง เรื่องที่มันเป็นความคิดเชิงลบๆ และพอผมคิดเสร็จ ผมก็รู้สึกจิตตก ผมกลัว ผมไม่กล้าที่จะทำอะไร ไม่กล้าที่จะแสดงออก และสุดท้ายมันก็เป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆ ไม่ว่าผมจะไปแข่งแบดต่อให้ผมเก่งขนาดไหน ผมมีความคิดไปแล้วว่าผมแพ้ สุดท้ายผมก็แพ้ตามที่ผมคิด มันเป็นพลังอำนาจของความคิดที่คนเราส่วนใหญ่มักจะมองข้ามมัน ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่บอกว่าคุณอยากประสบความสำเร็จ คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้ดีขึ้น สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทำเป็นอันดับแรกคือ คุณต้องเปลี่ยนความคิดของคุณซะก่อน เพราะความคิดของตัวเราเนี่ยแหละครับ ที่จะสามารถทำให้เรื่องนั้นเกิดขึ้นจริงๆได้ ถ้าคุณอยากควบคุมโชคชะตา ควบคุมชีวิต คุณต้องควบคุมความคิดของคุณให้ได้ก่อน คุณต้องคอยเฝ้า คอยถามตัวคุณเองบ้าง ว่าสิ่งที่เราคิด หรือไอ้เสียงในหัวของเราเนี่ย มันส่งผลกับเป้าหมายของเราไหม ถ้ามันไม่ใช่ และมันไม่ส่งเสริมให้คุณเข้าใกล้เป้าหมาย เข้าใกล้ความสำเร็จของคุณ คุณต้องรีบเตือนตัวเอง คุณต้องรีบเข้าควบคุมความคิดของคุณ ก่อนที่ความคิดของคุณจะเข้าควบคุมชีวิตของคุณเอง เพราะถ้าคุณไม่สามารถควบคุมความคิดของคุณได้ เป้าหมายหรือความสำเร็จที่คุณตั้งไว้ มันก็จะยิ่งออกห่างออกห่างไปเรื่อยๆ อย่าไปดูถูกพลังของความคิด เพราะคนที่เขาประสบความสำเร็จ และคนที่เขาล้มเหลว ก็ต่างมาจากความคิดของตัวของเขาเอง วันนี้ใครจะเฝ้าระวังความคิดของตัวเองบ้างพิมพ์มาบอกกันหน่อย ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดติดตามและกดแชร์ให้คนที่คุณรักด้วย ผมพี่เน็ตสอน Mindset สวัสดีครับ